<laughs> มันชู ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนกำลังจะเดินทางไปภาคตะวันออกระวังรถพลิกคว่ำนะพักผ่อนเยอะๆอย่าคิดเยอะอย่ามัวแต่หิวคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วขับรถไปเพลินเจอ10 ล้อนะอย่าไปชนท้ายรถไอ้รถพ่วงนะไม่เอานะ อันนี้พี่เป็นห่วงจริงๆนะสู้ๆนะได้ยินข่าวว่ามีทักทายว่าสู้ๆนะ ยังไงไปตะวันออกก็ขอสู้ๆนะ นักกบดีครับคนบ้าอะไรบุคลิกเหมือนบุญชูถือกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วก็ติดกระดุมเม็ดสุดท้ายเลยมึงจะบ้าเหรอมึงบุญชูเลยพี่น้อง นะรอดยาก เพราะรับเป็นผู้เสียหายอย่างนี้รอดยากส่วนคดีของสาวิตรีเนี่ยที่เราตัดสินใจสาวิตรีตัดสินใจรับในทางอาญาเนี่ยเพราะว่าทางท่านหัวหน้าศาลเองได้ให้ความเห็นทางข้อกฎหมายชัดเจน นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆสาวิตรีจะมารับแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับไม่ใช่ นะครับท่านหัวหน้าศาลจังหวัดท่านให้ความเห็นว่ากรณีถ้าหากไม่มีการขอจริงๆมันผิดอยู่แล้ว นะนะฮะแล้วก็แต่ส่วนแพ่งเนี่ยถ้าเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถต่อสู้ได้นะครับเราจึงปฏิเสธส่วนแพ่งนะครับและถ้าหากผมพิสูจน์ได้ว่าป่าไม่ได้เสื่อมโทรมเนี่ยแต่มันเป็นการทำป่าให้ดีขึ้น นะครับค่าเสียหายอาจจะลดน้อยลงหรืออาจจะยกฟ้องไปเลยก็เป็นไปได้นะครับ เหมือนเลยพี่ชนะชนแม่งเดินถือกระเป๋าเจมส์บอนด์มาเนี่ยนะกูคิดว่าเซลแมนสวัสดีครับผมมาขอเสนอขายเครื่องปั่นไฟอะไรเงี้ย โคตรเหมือนเซลแมนเลยแล้วพูดจานี่เหมือนบุญชู นะรอดูไป ไม่เร็วไม่ช้านี่แหละครับรับรองตุย แล้วแม่งโดนคดีบ่อยๆอย่างนี้เนี่ยแม่งตุยเลยกูจะบอกให้แม่งหลายเรื่องโดนหลายๆครั้งเนี่ยแม่งตุยแต่ครั้งแรกไม่เป็นไรแต่โดนหลายๆครั้งใบแดงอยู่เลยตุย นะขอบคุณตำรวจที่เตางอยด้วยนะครับ ผมเข้าไปปุ๊บเขาบอกเลยรู้เลยว่าทนายมาเรื่องอะไรโอ้โห ทุกท่านรู้ไหม ผมเดินเข้าไปเนี่ยผมยังไม่ได้พูดเลยนะ ผมรู้เลยทนายมาเรื่องอะไรเรื่องสวนยางใช่ไหมใช่ครับ เดี๋ยววันพฤหัสแล้วกันเดี๋ยววันพฤหัสมาสอบปากคำนะฮะถ้าว่างก็เชิญถ้าไม่ว่างก็เดี๋ยวอีกทีวันพฤหัสมาสอบปากคำเพราะว่าจะนัดป่าไม้มาสอบด้วย นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากสอบปากคำเสร็จปั๊บ นะฮะเขาก็จะมีหมายเรียกผู้ต้องหาซึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนจริงๆผมไม่จะพูดยังไงดีวะ คือในคลิปวิดีโออ่ะมันมีคนแผ้วถางเนี่ยหลายคน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะผมไม่สามารถตัดต่อคลิปได้นะ ในคลิปวิดีโอมันมีคนที่มีส่วนร่วมสนับสนุนในการตัดแผ้วถางไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอยู่ในนั้น ซึ่งแต่ละคนต้องไปให้การเอาเองแต่ถ้าจะให้ดี ไอเซลแมนต้องแบกรับไว้ทั้งหมดว่าตัวเองเป็นคนทำ มันมีทางรอดอยู่ทางเดียวไอเซลแมนต้องบอกว่าผมนี่แหละครับเป็นคนทำ คนอื่นไม่เกี่ยว ก็ช่วยได้เยอะเลยแต่ถ้าไอเซลแมนบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้ทำคนเดียวครับมีอีกคนนึงมีลุงแก่ๆตาแก่ๆคนนึงทำด้วยเรียบร้อย เรียบร้อย นะเรียบร้อยครับ นะครับวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะบอกเลยว่า เรื่องของสวนยางน้อยได้กระเพื่อมแล้ว นะ วันนี้ได้กระเพื่อมแล้ว ยากแล้วครับ นะผมก็เห็นว่าหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ นะหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับมันนำสืบให้เห็นได้ว่าบุคคลคนนี้แหละเป็นคนที่บุกเข้าไปแผ้วถาง มีพยานรู้เห็นจะมีการสอบเพิ่มอีกหนึ่งปากผมจะเอาพยานสอบเพิ่มอีกหนึ่งปากในการชี้ชัด ว่าเห็นใครทำนะฮะ นะครับ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่างานนี้จะเจ็บขนาดไหน คดีที่จะโดนวันที่14ก็จะโดนคดีที่จะโดนเร็วๆวันนี้เดี๋ยวก็จะโดนไม่รู้จะ อีคิวก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ นะผมก็พยายามแล้วที่จะบอกแล้วว่าอย่าไปทำอย่าก่อเวรก่อกรรม นะ นะฮะเตรียมมาให้ปากคำรับทราบข้อกล่าวหาก็แล้วกัน อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะไม่เชื่อไปถามที่โรงพักได้นะครับว่าวันนี้กูเข้าโรงพักจริงหรือเปล่า นะฮะ วันนี้ผมคุยกับตำรวจจริง แล้วตำรวจเขาขอนัดกับผมแล้วนะครับท่านทนายมาให้ปากคำด้วยนะวันพฤหัสนี้ได้หลังจากนั้นเราจะมีหมายเรียกผู้ต้องหา โอ้ละพ่อครับงานนี้ เฮ้ยคนคนนี้เชื่อได้ที่ไหนพี่อย่าไปให้เครดิตมันพี่นัทธิชา มีอะไรที่ออกจากไอ้คนคนนี้ที่เป็นความจริงบ้างครับ มีอะไรที่ออกจากไอ้คนคนนี้แล้วเป็นความจริง และการยื่นหนังสือต่ออัยการจังหวัดเกี่ยวกับเรื่องที่แจกกล้วยนะครับผมประสานงานท่านอัยการไปแล้วนะครับ ท่านอัยการบอกให้ทนายทำจดหมายแล้วส่งทำได้หมายเป็นให้เป็นหลักฐานนะครับ ส่วนวันพุธ ก็จะมีการไปแถลงข่าวหรืออาจจะไปให้ข่าวนักข่าวที่ขอนแก่น นะครับก็เอากันให้สุด นะครับเอากันให้สุดครับพี่น้อง นะคนเรานะฮะอะไรอะไรทำก็ทำมันให้สุดสุดท้ายแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับยอมเหนื่อยกูยอมเหนื่อยไม่เป็นไร นะกูยอมเหนื่อยกูจะทำให้เต็มที่เลย นะครับตัวผมเองงานก็เยอะนะครับทุกท่านครับพี่ตุ๋ยสวัสดีครับขอบคุณพี่ตุ๋ยมากครับ ที่เป็น background ให้ผมนะฮะขอบคุณพี่ตุ๋ยนะฮะคุณรัชออนสวัสดีครับ นะครับเอาให้สุดครับพี่สลามอะลัยกุมครับคุณลิสาครับ ผมไม่ปล่อยแน่ครับเมื่อกี้ได้รับการยืนยันจากตำรวจแล้วว่าสวนยางน้อยเนี่ยสอบปากคำผมเสร็จปุ๊บออกหมายเรียกผู้ต้องหาเลย อุ้ยหนาวอากาศหนาวครับฝนตกแล้วอากาศหนาวคุณนิตยาสวัสดีครับ นะคุณจิติมานาชศรีสวัสดีครับ ตามนั้นครับนี่คือข่าวด่วนจริงๆวันนี้ผมทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า นะวันนี้ผมทั้งวันเลยครับ ขอให้ทุกท่านรอดูว่าผมไปจริงไหม เดี๋ยววันที่ผมเดินทางไปสภ.เต่างอยเดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยววันที่ผมเดินทางไปหาท่านอัยการจังหวัดผมจะบอกเดี๋ยววันที่ผมเดินทางไปยื่นหนังสือต่อทางอธิบดีเดี๋ยวผมจะบอก นะครับเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ก็ต้องยอม มันเป็นหน้าที่อ่ะไม่รู้จะทำยังไงถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะสาวิตรีก็พิมพ์ไม่เป็น นะครับการแถลงกับทางศาลสาวิตรีก็ไม่ได้คล่องเท่าไหร่ อยากจะพูดบางส่วนแต่ผมอาจจะเป็นคนพูดนำ นะฮะคุณณัฐการสวัสดีครับคุณจิติมานะฮะ เอ้าใครเห็นด้วยครับ ใครเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นและใครรู้สึกยินดีกับท่านรองอ่ะอีโมจิหัวเราะมาเลยครับ นะบักจงบักจอยคืนนี้มึงนอนไม่หลับแน่ อันนี้เรื่องจริงนะบักจอยพี่ไม่ได้พูดเล่นนะเมื่อกี้นี้พี่ไปมาจริงนะบักจอยจอยไหนไม่รู้นะ บักจอยไหนกูไม่รู้นะแต่บักจอยบางคนอาจจะต้องซวยแล้วครับ งานนี้ซวยแน่ นะเห็นเงียบไปใช่ไหม นะเห็นเขาเงียบไปคิดว่าอุ้ยคงจะจบแล้วล่ะนู่นนี่นั่นแล้วล่ะเหรอ เยี่ยมเลยนะ <laughs> คุณบอบาสวัสดีครับ นะฮะแล้วมันมีวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยวันนี้ไปติดต่อที่ไหนก็ได้รับการอำนวยความสะดวกหมดเลยดีใจ วันนี้สาวิตรีเองนะสาวิตรียังบอกเอ้ยวันนี้เราราบรื่นหมดเลยนะจะร้องเรียนเรื่องอัยการมีการแจกกล้วยอัยการก็รับเรื่องบอกให้รีบมายื่นเลยจะไปยื่นที่ ภาค 4นักข่าวบอกรออยู่นะแล้วก็ไปวันนี้มาเต่างอยก็บอกเดี๋ยวสอบปากคำวันพฤหัสนี้เลยนะครับงานนี้ละมึงเสดวแห้ว ไปตามหน้าที่พลเมืองดีนะครับผมไม่ได้ผู้เสียหายหรอก นะยังไงท่านรองบักจ่อยก็อย่าโกรธแล้วกันนะพี่ก็แค่ไปตามงานน่ะนะหนูก็อย่าโกรธแล้วกันเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกคือไปทำหน้าที่ เนาะพอดีเห็นมีคนบางคนจะเดินทางไปป่าไม้ผมก็เลยนึกได้ขึ้นมาไม่งั้นผมนึกไม่ออกเอ๊ะกูติดงานอะไรป่าไม้สักแห่งหนึ่งเนาะอ๋อ พอมีคนบางคนบอกกำลังเดินทางไปป่าไม้บางจังหวัดไอเราก็นึกออกเลยว่าเราลืมไปตามเรื่องนี้ เราก็เลยรีบไปปรากฏว่าตำรวจบอกมาได้ถูกจังหวะเลยกำลังรออยู่เชียว นะกำลังรออยู่เชียวสนุกสนานกันพี่น้อง วันนี้ผมถือว่าผมเสียเวลาไปหนึ่งวันผมคุ้มนะผมเสียเวลาไปหนึ่งวันผมคุ้มผมยอมทิ้งเลยนะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับที่ จะให้การสนับสนุนในเรื่องการตรวจสอบพวกนี้ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายบางส่วนนะครับขอบคุณมากที่ดูแลนะครับอาหารการกินค่าน้ำมันรถ กราบงามๆเลยครับผมกราบงามๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นพี่ท่านไหนนะครับผมกราบงามๆเลยพุทโธธัมโมสังโฆอาเมนนะครับสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมครับพี่ตุ๋ย นะ โอ้โหผมเดินเข้าไปไม่ต้องพูดเลยพี่ตุ๋ยก็บอกว่า ทนายมาเรื่องนั้นใช่ไหมสวนยางใช่ไหมครับโอ้โหแม่งรู้เลยนะตำรวจนี่รู้ทันทีเลยมาตามเรื่องสวนยางเดี๋ยววันพฤหัสมาสอบเลยทนายแล้วผมจะออกหมายเรียกผู้ต้องหา โอ้ very good นะ very good นะ สบายใจ บอกตรงๆเลยผมสบายใจ นะกูบอกมึงแล้วมึงอย่าเกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดสกลนครมึงหนีกูไม่พ้น นะมึงหนีกูไม่พ้น นะคุณสมเพชรสวัสดีครับคุณป้าป้านะฮะสวัสดีครับ นะคุณนิตยาคุณพานิช นะแอดบุรันสวัสดีครับนะพี่บุญมาด้วยนะฮะ สนุกชิบหายเลยวันนี้ขับรถโอ้โหแม่งเป็น100 โลเลยวันนี้ นะฮะ วันนี้สาวิตรีที่นั่งหัวเราะอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร นะสาวิตรีนี่ขำอย่างเดียวบอกหัวเราะกิ้งอย่างเดียวพี่ทนายหนูขำว่ะอะไรเงี้ยทำไมไปแต่ละที่แต่ละที่เขาให้ความร่วมมือหมดเลยวะทำไมเขาอำนวยความสะดวกเราหมดวะเอ้ามันอยู่ที่ดวง นะไปตรงนั้นตำรวจก็รู้จักไปทางนี้ตำรวจก็รู้จักนะ คุณนฤศลาสวัสดีครับ งานนี้คืนนี้โดนหนักแน่โอ้ยไม่เป็นปัญหาชิวๆนะฮะ นะไม่ต้องห่วงผมครับคืนนี้โดนหนักแน่ กู มึงโดนกูมึงยิ่งยั่วกูกูเอามึงหนักอีก แล้วมึงคอยดูเวลากูกล่าวหานี่นะกูจะเอาไปทั้งครอบครัวมึงจำกูไว้นะเดี๋ยวเวลากูชี้ว่าเอาผิดกูเอาทั้งครอบครัวเพราะพฤติกรรมมันเห็นอย่างไรแต่มึงอย่ายั่วกูนะกูบอกก่อนยั่วกูกูหน้ามืดเป็นนะ นะฮะบุญชูไอ้จอยมึงอย่ายั่วกูนะไอ้จอย <laughs> แล้วมึงยั่วกูนะกูจะพ่อมึงไปด้วย มึงเล่นกูจะแม่งไปด้วย มึงเล่นกับกูสิ กูจะบอกพนักงานสอบสวนเลยผมขอกล่าวหาเพิ่มเลยนะกูชี้เลยนะกูเอาทั้งพ่อเอาทั้งแม่เลยนะไอ้จอยกูบอกก่อนถ้ามึงไม่สงบปากสงบคืนนี้อย่าให้กูได้ยินเสียงมึงนะ ถ้ามึงกล้ามาพูดมากนะอย่าให้กูได้ยินเสียงมึงนะกูจะระบุตัวเลยครับกูในนั้นเป็นพยานกูจะระบุตัวแม่งเลยนะครับกูเห็นเลยว่าใครเนี่ยแม่งถือเครื่องตัดหญ้าใครที่แม่งมานั่งดูชมเอพื้นที่กูจะแม่งให้หมดทั้งโคตรเลยเนี่ยเอาอย่างนี้เลยอ่ะลองดู นะแต่ถ้าสงบปากสงบคำเนี่ย นะหนูมีมารยาทอย่าด่าคนเยอะ นะ